สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริศรา สัมฤทธิ์ อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มาจากโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กค่ะ เวลาที่หนูวาดรูป หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขที่จะได้ทำรูปนั้นออกมา แล้วก็ยิ่งตอนที่ได้เห็นรุ่นพี่ในชมรมศิลปะนะคะ ไปประกวดแล้วก็ได้รางวัลกลับมา หนูรู้สึกว่าหนูมีแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูอยากที่จะส่งผลงานประกวดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แนวคิดของภาพนี้นะคะก็คือหนูอยากที่จะลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียม เช่นอาหาร หนูเลยที่จะอยากสร้างรถถาดหลุมอาหารนะคะ มาเพื่อที่จะให้เด็กทุกคนนะคะ ได้รับอาหารอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ไอเดียในการวาดภาพนี้นะคะ หนูเอามาจากชีวิตประจำวันของหนูค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูรับประทานอาหารกลางวันตอนเที่ยงนะคะ โรงอาหารนะคะก็จะมีถาดอาหารค่ะ เป็นถาดหลุม แล้วก็ในนั้นก็จะมีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายค่ะ หนูเลยอยากที่จะเอาถาดหลุมอาหารอันนั้นนะคะ มาวาดเป็นภาพเพื่อที่จะให้เด็กทุกคนได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกันค่ะ
โรงเรียนเราจัดสอนการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงป หก ทางโรงเรียนสนับสนุนในด้านอุปกรณ์งบประมาณ ชุมนุมศิลปะ ซึ่งเด็กที่สนใจจะเข้าชุมนุมนั้น โดยครูเขาจะเสียสละสอนหลังเลิกเรียน แล้วก็เสาร์อาทิตย์เป็นบุญของโรงเรียนเรานะครับ ที่มีครูที่มีความสามารถด้านศิลปะ แล้วก็ความสามารถของตัวเองนั้นไปเผยแพร่ ไปแนะนำให้เด็กได้ถึงรู้ถึงความสามารถของนักเรียนที่แท้จริง
คุณครูรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มใจแทนน้องวลิศรา สัมฤทธิ์นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลกของบริษัทโตโยต้ารถยนต์ในฝันปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ต้นกล้าต้นนี้ที่คุณครูได้ปลูกรดน้ำพรวนดินจนเบ่งบาน สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคของตัวเอง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี และก็เป็น role model สำหรับเยาวชนเด็กๆรุ่นต่อไป
หนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าหนูตั้งใจอดทน ขยันฝึกฝน วาดภาพนี้ออกมา เพราะว่าหนูหวังที่จะได้รางวัลค่ะ ถ้วยรางวัลนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็เหมาะสมกับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมากค่ะ หนูก็อยากที่จะขอบคุณทางบริษัทโตโยต้านะคะ ที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่ายังมีเด็กบางคนนะคะ ที่เขามีความสามารถด้านศิลปะ แต่ก็ยังไม่กล้าแสดงนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ เปิดกว้างให้เด็กทุกคนในประเทศไทยนะคะ ทุกจังหวัดได้ส่งผลงานเข้าประกวดค่ะ
อยากจะฝากทางบริษัทโตโยต้าท่านทำถูกแล้วที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา เพราะว่าเด็กทุกคนที่มีความสามารถพิเศษด้านศิลปะจะได้แสดงออก อยากให้ทางบริษัททำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ เด็กไทยของเรา จะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่
สำหรับเงินรางวัลที่ได้นะคะ หนูก็จะเอาไปให้คุณตากับคุณยายค่ะ เพราะว่าหนูอยู่กับท่านตั้งแต่เด็ก หลังจากที่ให้คุณตากับคุณยายเสร็จแล้ว หนูก็จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ